สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูอ้อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ จากสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้เด็กๆนั้นทำการ์ดอวยพรให้คุณแม่ในวันแม่ใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีเพื่อนหลายคนนะคะที่ส่งงานเข้ามาให้คุณครูอ้อดูนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูตัวอย่างของเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆเขาทำยังไงกันบ้างนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทำนะคะ ก็สามารถที่จะทยอยทำส่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของเพื่อนๆกันเลยค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของน้องณดลนะคะ ก็ได้ทำการ์ดนะคะ มีรูปภาพใส่มีข้อความนะคะ ตกแต่งด้วยรูปร่างอัตโนมัตินะคะ มีหัวใจมีดาวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆลองให้คะแนนน้องณดลดูนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นของน้องน้ำมนต์ค่ะ น้องน้ำมนต์ได้ใส่ข้อความนะคะ รักแม่ที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็มีใส่ดาว ใส่รูปภาพนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อมา ปริ้นออกมาให้ด้วยสวยงามมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นน้องอะตอมค่ะ อะตอมก็ได้ใส่รูปภาพนะคะ ดอกมะลิสวยงามเลย มีหัวใจ ใส่ข้อความ ใส่วันที่นะคะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพนะคะ มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ก็มีการตกแต่งใส่ข้อความ แล้วก็เลือกพื้นหลังมาได้สวยงามมากเลยค่ะ ต่อมาเป็นน้องอิ่มเอมค่ะ สามทับหนึ่งนะคะ น้องอิ่มเอม เขียนอวยพรให้คุณแม่นะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้แม่มีแต่ความสุขนะคะ ใส่รูปภาพตรงนี้นะคะ มีตกแต่ง แล้วก็บอกว่าการ์ดนี้เกี่ยวกับวันอะไร เป็นไงบ้างคะของเพื่อนๆ สวยไหมเอ่ย อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จากน้องเชค่ะ น้องเชก็ใส่รูปนะคะ คุณแม่กับน้องเช แล้วก็มีข้อความว่ารักแม่ติ๊กนะคะ ที่สุดในโลก นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ที่เพื่อนๆส่งมาให้คุณครูอ้อดูใครที่ยังไม่ส่งใครอยากจะให้คุณครูอ้อดูนะคะ ส่งมาได้สำหรับใครที่ทำในโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถทำแล้วก็ส่งมาได้เลยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนั้นมาดูข้อความนะคะ การแทรกข้อความ ซึ่งเด็กๆลองดูตัวอย่างการ์ดของคุณครูอ้อดูนะคะ ว่าคุณครูอ้อพิมพ์คำว่าอะไร คุณครูพิมพ์คำว่าหนูรักคุณแม่เท่าฟ้า ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคุณครูอ้อพิมพ์ถูกหรือเปล่า อ่า มีคนสังเกตเห็นแน่นอนว่าคุณครูพิมพ์ผิด ใช่ไหมคะ คุณครูอ้อพิมพ์ตรงนี้ผิดคำว่าคุณ และก็คำว่าสุขภาพนะคะคำว่าสุข ค่ะ ทีนี้เรากลับมาดูนะคะว่าเมื่อกี้คุณครูบอกว่าคุณครูพิมพ์ข้อความผิดนะคะ ตอนนี้เด็กๆดูตำแหน่งเคอร์เซอร์ของคุณครูอ้อนะคะ อขอซูมให้ดูก่อน ตรงนี้นะคะตำแหน่งตัว cursor ของคุณครูก็คือตัวที่เป็นขีดขีดนะคะแล้วก็มีแล้วก็กระพริบนะคะเราเรียกเขาว่า cursor นะคะ ถ้าตอนนี้เด็กๆพิมพ์ไปเยอะแล้วนะคะแล้วกลับมาพบว่าข้อความที่ตัวเองพิมพ์นั้นผิด ข้อความที่พิมพ์ไปแล้วผิด ตอนนี้ cursor อยู่ตำแหน่งนี้ถ้าเด็กๆใช้นะคะใช้ backspace ก็คือปุ่มลบ ลบไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเสียเวลาแล้วก็เสียดายข้อความที่พิมพ์ไปนะคะเราก็จะเสียดายข้อความที่พิมพ์ไปกว่าจะไปถึงคำว่าสุขภาพข้อความที่พิมพ์ไปก่อนหน้านี้หายไปเยอะเลยค่ะ วิธีการนะคะก็คือให้เด็กๆนะคะจับที่เมาส์แล้วเลื่อนเมาส์นะคะมาวางไว้ด้านหลังข้อความที่ผิด อ่า เราสามารถลบได้เลยนะคะถ้าผิดเป็นคำอาจจะกดเมาส์ค้างไว้แล้วลากคลุม คำไว้เลยนะคะจะเกิดเป็นแถบสีน้ำตาลนะคะ คลุมไว้แล้วก็แก้ไขคำค่ะ นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะมาดูคำว่าคุณนะคะอาจจะเลื่อนเมาส์มาแล้วกดคำว่า กด backspace นะคะแล้วก็พิมพ์ใหม่ ข้อความของเราก็จะถูกต้องแล้วนะคะหนูรักคุณแม่เท่าฟ้าขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทีนี้ ข้อความของเด็กๆเด็กๆอาจจะว่าเอ๊ะสั้นเกินอยากจะเพิ่มคำนะคะอยากจะพิมพ์มากกว่านี้ เช่น หนูรักคุณแม่เท่าฟ้า หลังจากคำว่าฟ้าเด็กๆอาจจะมีคำต่อหรือ คำว่าหนูรัก แม่คุณแม่เท่าฟ้าอยากจะมีคำมาแทรก นะคะเราก็สามารถแทรกคำได้ นะคะหนูอ่ะ เอาง่ายๆเลยแล้วกันอาจจะใส่ชื่อเรา หนูนิดนะคะหนูนิด เราก็สามารถใช้ cursor เลื่อนมาตรงคำว่า หน้าคำว่ารักนะคะแล้วเติมคำว่านิดลงไปหนูนิดรักคุณแม่เท่าฟ้าค่ะ นะคะอาจจะใส่ค่ะลงไป เพิ่มเติมคำได้ นะคะ อ่ะวันนี้เราได้การแก้ไขคำนะคะแล้วก็การเพิ่มการพิมพ์แทรก การลบก็สามารถลบได้ถ้าตัว cursor นะคะตรงนี้ถ้าตัว cursor อยู่ระหว่างคำถ้าต้องการลบคำข้างหน้าให้กดปุ่ม backspace แต่ถ้าต้องการลบคำที่อยู่ด้านหลัง cursor ที่ตรงนี้นะคะก็ให้กดปุ่ม delete เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ คุณครูจะยังรองานชิ้นนี้อยู่นะคะ ใครที่สามารถทำได้ ลองส่งมาให้คุณครูอ้อตรวจดูนะคะ แล้วก็ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วนะคะ มาพูดคุยทักทายกับคุณครูอ้อได้ เม้นใต้คลิปเลยนะคะ อบอกชื่อชั้นเลขที่นะคะ เป็นการเช็คชื่อไปในตัวด้วยว่าใครเข้ามาเรียนนะคะ บอกชื่อคุณครูอ้อแล้วก็ชั้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ยังจะรอนะคะ ขอย้ำว่ายังจะรอชิ้นงานอยู่ ถ้าใครสามารถที่จะทำได้นะคะ ส่งมาให้คุณครูอ้อดูค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะหยิบยกตัวอย่างที่เพื่อนส่งเพิ่มเติมมาให้นะคะ เอามาโชว์ให้เพื่อนๆทุกคนอื่นได้ดูด้วย วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอให้เด็กๆส่งงานคุณครูด้วยนะคะ ไว้เจอกับครูอ้อคลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ